สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องแม่หมอสายมูสายหะสายปวงจ้ะนะคะ ใครสนใจสินค้ามูทักหาแม่หมอค่ะ ใครสนใจสินค้าเสริมมงคลนะคะ ให้แก่ชีวิตก็ทักมานะจ๊ะ เรามีโปรซื้อของแถมดูดวงโปรราคาย่อมเยาหรือดูดวงราคาประหยัดนะจ๊ะ เอาเป็นว่ามีหมดทุกรูปแบบมักไว้ได้จัดไปตามนั้นเลยค่ะได้จวดแทนแน่นอนนะคะ ใครสนใจแบบใดก็ทักมาแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อและผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเนาะนะคะ เพื่อบ่เป็นการให้เสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยจ้ะนะคะ มื้อนี้เวลานี้เฮาเซภัยเราเรื่องนี้หัวข้อ ความรักของคุณกำลังจะได้รับความชัดเจนจากเขานะคะ เอาเป็นว่าดูซิใครคนนั้นจะชัดเจนกับคุณเป็นเช่นไร ขอดูพลังงานของคุณเนาะก่อนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงเป็นอย่างเขาถึงอยากชัดเจนน้ำขนาดนั้นนะคะ แสดงว่าพลังงานคุณน่าจะปัวปังอลังการนะจ๊ะ เป็นคนที่นะคะ มีสิ่งดีๆเลยเหตุเขาอยากชัดเจนน้ำเนาะนะคะ มาขอดูเซ ขอดูพลังงานใบแรกของคุณก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ พลังงานใบแรกขึ้นมา ว้าว Ten of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนรวยก็ได้นะคะ Energy ความรวย Energy ความเป็นเศรษฐี Energy ความมั่งคั่ง Energy ความ เป็นคนที่หาเงินเก่งอะเหรียญความมั่นคง ความชัดเจน ความรวย คุณเป็นคนล้นเหลือ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง Energy ความรวย Energy คนรวยอะนะคะของคุณอะฉะนั้นนะคะ ใครเป็นแบบนี้ยกมือขึ้น ตัวคุณเองเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินหรือ energy ของคนรวยจะได้มาเจอคลิปนี้ตัวคุณเองอะเป็นคนที่หาเงินเก่งขยันอึดถึกทนสีทนใดก็ได้นะคะ ไม่เลือกงานไม่ปฏิเสธงานอันไหนได้เงินเอาหมดประมาณนั้นนะคะ แต่คุณน่าจะเป็นคนที่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆจะเด่นนะ พวกขายหลักทรัพย์ขายที่ดินยังซีดีนะคะ แต่ energy คนรวยนั่นแหละจ้ะนะคะ ใบแรกขึ้นมานะ ขอดูหน่อยเซไพ่ใบต่อไปจ้ะพลังงานของคุณ ไพ่ใบที่สองคือ Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร โอ้โห เศรษฐีนีทั้งหลายแหล่ทั้งชายและหญิงนะ ดวงคนรวยนะคะไพ่บ่งบอกคุณเป็นคนที่มีความพร้อม แล้วก็หาเงินเก่งเป็นคนรวยมี energy ความรวยนะคะ ใครที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าหากไม่มี energy ความรวยหรือดูแลคุณบ่ได้ฐานะบ่ได้บ่มีเงินบ่มีงานบ่เอาค่ะนะคะ ถือว่าดีนะปัวปังอลังการค่ะ หัวการค้าดวงดีดวงเด่นยิบจับยังเป็นเงินเป็นทองนะคะ โฟกัสเงินกับงานเท่านั้นที่จะต้องการเรื่องความรักนะคะ คู่กรณีคนนั้นต้องเป็นฝ่ายไล่ล่า คนนั้นต้องเป็นฝ่ายดูแล คนนั้นต้องเป็นฝ่าย support นะจ๊ะอุ้ยคักนะนะคะไพ่ใบต่อไปค่ะ The Empress คุณเกิดวันศุกร์ได้นะคะ พลังงานดีมาก Energy ความมั่งคั่ง Energy ความล้นเหลือ Energy ความรวย มาอยู่ที่คุณหมดเลยจ้ะนะคะ เป็นคนที่รัก เป็นคนที่มีความสุขแต่ไม่ได้โฟกัสเรื่องเงิน ยิ่งคุณไม่โฟกัสเรื่องเงิน คุณยิ่งจะ มีเงินล้นเหลือ คุณยิ่งจะมีเงินรอบด้าน คุณยิ่งจะเป็นคนที่เติมเต็มเป็นอ่ะ ไม่ไขว่คว้าไม่เป็นคนที่เงินตลอดเวลาประมาณนั้นนะคะ ถือว่าดีนะพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนเกิดวันศุกร์ได้นะ มาต่อค่ะ The Justice ราศีตุลคุณเป็นคนให้โทษให้คุณคนได้นะ มี energy ความ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ตรงก็อ้อมนะ แต่เป็นคนที่ไม่ใช้สิ่งที่ไม่ดี เอาไปหลอกลวงหรือโกหกคนอื่น จะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้เสมอนะ ให้ทางด้านความรู้ให้ทางด้านสติปัญญาก็ได้นะคะ แต่เป็นคนเก่ง รักเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะคะ พลังงานดีมากเลย ดวงของคุณดวงดีมากนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดูหน่อยซิว่าพลังงานใบต่อไปเป็นอะไร ขออีกหนึ่งใบ พลังงานของคุณดีมากเลย Justice ราศีตุลนะคะ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความพร้อม แล้วก็เป็นอย่างไรอีก ขอดูใบสุดท้ายนะ ขอดูใบสุดท้ายจ้ะ พลังงาน โอ้ อะไรเนี่ย เพราะไพ่ใบนี้แม่หมอยังไม่ได้เอามาดูมาทำนะคะ Ten of Cup เนาะ ไพ่บ่งบอก Ten of Cup คุณเป็นคนที่รักคนอื่น ดูแลคนอื่นได้ด้วยดี และ take care คนอื่นได้ดี พลังงานดีมาก ไพ่บ่งบอก10ถ้วย โอ้โห ความรวย10ถ้วยมาเลยนะ ใครไม่อยากชัดเจนกับคุณคะ บอกเน่มีดีขนาดเนี่ย ไพ่ขึ้น Major Arcana ขึ้นมาติดกัน3ใบติดต่อ เอ้ย2ใบติดต่อกัน Empress กับ Justice ก็นี่ก็เหลือล้นแล้วนะ แล้วก็มาใบแรกก็คือ Ten of Pentacles ความรวยมาเลย เป็นคนรวยอ่ะ เป็นคนมี energy ความรวยอ่ะ บ่อยากได้ก็บ่เป็นหยัง บ่อยากได้ก็ป้ายหน้าประมาณนั้นล่ะจ้ะนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ support คนอื่น ดูแลคนอื่น เป็นคนรักคนอื่น ดูแลคนอื่นดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำไปประมาณนั้นล่ะจ้ะนะคะ นี่ล่ะบ่แปลกใจดอกค่ะ เป็นหยังเขาถึงบ่อยากได้ล่ะคะ คุณดูแลคนอื่นดีสิเป็นสิตุยนะคะ take care ดูแลด้วยใจ take care ยังกับไข่ในหินประมาณนั้นล่ะจ้ะ นี่ล่ะเขาถึงอยากชัดเจนนะคะ ได้พร้อมแบบ เป็นคนดีพร้อมรวยต่างหากเป็นหยังสิบ่อยากได้เขาดูพลังงานเขาแน่ The Moon โห น่าจะเป็นคนรักเก่า คนที่เคยจบกันไปอยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบก็ได้นะ The Moon ราศีมีนนะคะ คนเก่า แฟนเก่า คนที่เคยจบกันไปแล้วจ้านะคะ คนที่คุณอาจจะคิดว่ารักเขาก็ได้ ไพ่ Five of Cups ความรักเก่าที่จบกันไปแล้ว จบกันไม่สวยอยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบนะคะ คุณคนนี้ คนคนนี้อยากกลับมาเพราะคุณรวยขึ้นแน่นอน ดู energy ของคุณละ มี energy ความรวย มี energy ความมั่นคง มี energy ความ อยากชัดเจนเพราะคุณมีดี เพราะคุณดูมีเลอค่ามากขึ้นน่ะนะว่าแปลกค่ะ ใครที่ดูรวยก็อยากกลับมาเป็นเรื่องปกติ ถามว่าผิดไหมก็ดูว่า ถ้ายุคนี้แม่หมอคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ Four Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณนะยังมีความชัดเจนยังมีความมั่นคงยังมีคำว่าเราสองคนยังรักกันอยู่ยังเสมอต้นเสมอปลายประมาณนั้นแหละจ้ะความรักของเราสองคนยังมีคำว่าเสน่หายังมีคำว่าไปต่อได้ยังมีคำว่าอยากมีคุณอยู่นะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะก็อยากชัดเจนแล้วหรอ ไพ่อะไรคะ อันนี้ The Hangman โอ้ยไพ่รอแหลมมากเลยนะเดี๋ยวแม่หมอขอปิดก่อนนะ ไพ่มีแต่ร่อแหลมมากแม่หมอเดี๋ยวบ่ปิดเดี๋ยวโดนนะคะกด YouTube นะคะ Hangman คนเก่าคุณล่ะค่ะคนที่มีประเด็นกันคนที่เคยมีปัญหาคนที่มีความขัดแย้งกันล่ะค่ะจะกลับมาให้ความชัดเจนแต่ก่อนคุณอาจจะไล่ล่าเขาแต่ก่อนคุณอาจจะรักเขาแต่ก่อนคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเท่านั้นที่คุณอยากได้แต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเลี้ยงตัวเองได้คุณยืนได้ รักตัวเองมากขึ้นคุณไม่ไล่ล่าคุณไม่อยากได้เขาอีกแล้วอะอยู่คนเดียวก็ได้มีตังค์อยู่คนเดียวก็ได้ประมาณนั้นละจ้ะประมาณนั้นเนาะมาเบิ่งต่อค่ะ Knight of Wands เขาก็เครียดนะกับการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะให้โอกาสไหมล่ะเพราะคุณไปไกลแล้วอะคุณไม่เหมือนเดิมอะคุณไปอีกขั้นหนึ่งแล้วคุณเหนือขั้นไปอีกแล้วอะ คุณไม่ได้แบบเป็นของตุยของเขาอีกต่อไปอะค่ะคุณแสดงออกให้เขาเห็นไม่จำเป็นละค่ะฉันอยู่ได้ฉันรวยฉันมีอนาคตฉันมีความมั่นคงถ้าคิดจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณต้องดูแลฉันได้ประมาณนั้นนะจ๊ะบื้อแบบธรรมดาพลังงานของคุณมาดูต่อค่ะอยากรู้ว่าพลังงานของเขา เขาทำยังไงกับคุณต่อนะคะไพ่ขึ้นมา The Lover The Devil ค่ะขอประทานอภัย The Devil ราศีมังกรเขารักคุณนะ เขารักคุณค่ะเขาอยากครอบครองคุณเขาอยาก ชัดเจนกับคุณ ยังคุณดึงดูดเขาและเขาก็มั่นใจว่าคุณยังเป็นที่ ทำให้เขายังหลงเสน่ห์หรือคุณกับเขาก็ยังหลงเสน่ห์กันอยู่นะ เห็นไหม มีโอกาส return สูงมากนะคะพลังงานมาต่อค่ะอยากรู้และตัวเขาเองเนี่ย เขาอยากชัดเจนกับคุณละตอนเนี้ยหนึ่งเรื่องประเด็นก่อนอาจจะหนึ่งฐานะสองความรวยอาจจะไม่เท่ากันสามเขาอาจจะไม่เลือกคุณตอนนั้นคุณอาจจะไม่เจ๋งไม่เก่งไม่อะไรใดๆก็ได้นะแต่ตอนเนี้ยคุณทำให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้อ่ะ คุณทำให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้อยากได้อยากครอบครองอยากมีคุณอยากเลือกคุณนะคะประมาณนั้นนะคะ Six of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคนรักเก่าแฟนเก่าอยาก return อยากกลับจะด้วยคำว่าคุณเสน่ห์แรงจะด้วยว่าคุณรวยขึ้นจะด้วยว่าคุณเก่งขึ้นจะด้วยว่าคุณนะคะ เหตุผล จังใดก็ว่ากันไปแต่แน่นอนแม่หมอว่ารวยขึ้น เพราะเบอร์10เหรียญขึ้นใบแรกนี่ไม่ธรรมดานะแล้วลงท้ายด้วย10ถ้วยรวยขึ้นมีเงินมากขึ้นแล้วก็ support คนอื่นได้ด้วยดียิ่งกว่าตัวเองทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะแต่คุณกลับไม่เล่นเกมในความสัมพันธ์เลยนะคะนั่นแหละทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยากได้และอยากได้ว่าสัน <laughs> อยากหัวเด้นะคะบัดนี้มาเบิ่งต่อค่ะ ในเมื่อคนรักเก่าแฟนเก่านั่นแหละอยากกลับมาขอโอกาสอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาชัดเจน อยากกลับมาครอบครองหรืออยากกลับมามีคุณนะคะ เขาจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์โหเจ็บมากเขาน่าคุณกับเขาน่าจะจบกันไม่ดีเนาะ คือหมายถึง เขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณทำให้คุณเสียใจอาจจะคุณเจ็บอะหรือเขาเจ็บก็ได้แต่แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า คุณเจ็บก็ได้นะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่อยากได้เลยอยากได้ประมาณนั้นนะจ๊ะเบื้องต่อค่ะ Ten of Swords นะคะ เป็นความรักที่เจ็บ Queen of Wands แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากการจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้อง ลองเปิดโอกาสดูก่อนก็ได้ค่ะถ้าเขาบ่ดีก็ move on ค่ะเพราะความรักครั้งเนี้ย ถ้าไม่ดีก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเปิดลองเปิดโอกาสก่อนคุณบ่เขาทำเสือคุณสิบ่ได้ลูกเสือนะคะอันนี้เรื่องจริงนะความรักคือการลองเปิดโอกาสดูก่อนถ้าบ่แม่นก็บ่ต้องไปต่อจ้านะคะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ว่าในเมื่อถ้าเปิดโอกาสให้แล้วสิเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็คือไพ่สำรับนี้แม่หมอเพิ่งมาเปิดครั้งแรกเลยจ้ะ แต่ Temperance ราศีธนูนะคะคุณจะได้เลื่อนสถานะคุณจะได้รับความชัดเจนนะคุณจะหาจิ๊กซอว์กันจนเจอคุณจะตามกันเจอนะจิ๊กซอว์ที่ขาดจะได้เติมเต็มจิ๊กซอว์ที่ขาด จะหาเจอจิ๊กซอว์ที่มีประเด็นจะทำให้คุณสองคนเข้าใจกันมากขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วดีใจน้ำเด้อถ้าคุณหาจิ๊กซอว์เจออีหยังก็ดีไปหมดค่ะ จิ๊กซอว์เจอก็ดีไปหมดนะเพราะไพ่ขึ้นมา Temperance คุณจะได้รับความ ช่วยเหลือนะคะหรือได้สถานะหรือได้ความชัดเจนนะคะอันนี้คืออย่าง Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะเขาจะอยาก support คุณนะอยากจะชัดเจนอยากช่วยเหลือเลือกคุณแล้วแหละ ตอนนี้คุณหลุดมือบ่ได้หรอคุณรวยขึ้นนะคะ จะดูว่าเห็นแก่ตัวกับบ่แม่นเนาะรวยขึ้นนะคะนะรวยขึ้นนี่ยังก็ดีไปหมด <laughs> รวยขึ้นนี่ยังก็ดีไปหมดนะนะคะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ ฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะความรักที่คบกันมาโดนสักพักหนึ่งว่าท่านให้สถานะแต่คุณกำลังจะได้นะ ความรักที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุณจะได้สถานะนะแต่ไม่ต้องรีบนะคะความสัมพันธ์ จะชัดเจนแน่นอนแต่บ่ต้องรีบค่ะรีบไปก็บ่มีประโยชน์นะคะความรักครั้งนี้นะคะบ่ต้องรีบเนาะแต่ได้ความชัดเจนแน่นอนนะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะมาต่อค่ะ ฉะนั้นนะคะ King of Pentacles เห็นไหมอยาก support ละ คุณมีตัวเลือกเยอะเนาะเนี่ย Seven of Cups คุณมีตัวเลือกเยอะนะคะแต่นะคะ เขาก็พร้อมที่จะเลือกแล้วแหละ พร้อมที่จะ support แล้วแหละ พร้อมที่จะชัดเจนแล้วแหละ มีตังค์อะนะ มั่นใจแล้วว่าต้องเป็นคุณอะมั่นใจแล้ว เพราะคุณได้ Queen of Pentacles เนาะ คุณเป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริง แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง ตัวเขาก็เป็น King of Pentacles ส่วนตัวคุณเป็น Queen of Pentacles คนที่มี energy ความรวยด้วยกันทั้งคู่ดึงดูดซึ่งกันและกันนะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะในเมื่อดึงดูดซึ่งกันและกันเราเป็นยังไงต่ออยากรู้เหลือเกิน ขอดูเซเพราะไพ่ใบนี้ต้อง อันนี้คืออะไร Two of Cups นะคะ ความรักครั้งนี้ oh my god ดูเซช่างรักกันเหลือเกิน ช่างดึงดูดกันเหลือเกิน เราสองคนรักกันเห็นไหมรักกันดูดดื่มนะคะ ต้องปิดว่าสั้นเดี๋ยวโดนกด YouTube นะคะฉะนั้นนะคะหนีกันบ่พ้นดอกลูกคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันหรอกจ้านะความรักครั้งเนี้ยที่ได้ลงเอยแท้แน่นอนนะจ๊ะมาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้อีกว่าเป็นเช่นไร Nine of Cup แต่จริงๆอ่ะคุณเดียวคุณพ่อไม้แม่ไม้หนุ่มสาว LGBT ทัศ LGBT พัดก็ได้นะ เป็นเพศนั้นก็ได้ค่ะนะคะ ฉะนั้นนะคะ เพศใดได้หมดละนะความรักที่กำลังจะได้รับความชัดเจนนะคะ คุณต้องถามตัวเองว่าสิเอาบอถ้าคุณรอมาโดนแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากรอก็บ่ต้องเสียเวลาค่ะ ไปต่อ move on ค่ะ รอคนใหม่ค่ะนะคะ ความรักที่ไม่ดีก็บ่ต้องรอ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณบ่รักแล้วก็ move on จ้ะนะคะ ฉะนั้นเรามาดูจุดจบสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นยังไงในเมื่อเขาจะชัดเจนกับคุณคุณสิชัดเจนนำบ่ Nine of Swords คุณมีความรู้สึกว่าคุณเครียดเนาะกับความสัมพันธ์ที่มันโลเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ มารักคุณด้วยความว่า คุณรวยขึ้นนะ ไม่ได้รักคุณที่จริงจังประมาณนั้นคุณคิดนะคะ มาต่อค่ะอยากรู้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณจะไปต่อหรือพอส่ำนี้เพราะความรักที่ดูเหมือนแบบ มามาให้หายไปไปกับกับหรือเป็นคนที่ถ้าไม่ตอบชัดเจน ถ้าไม่จริงจังคุณก็จะ move on แล้วแหละ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ ว่าในเมื่อเขารู้เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณสิไปแล้วเขาอาจสิฮู้ก็ได้ว่าคุณบ่อยู่ในเกมอยู่แล้วเขาอาจสิฮู้ก็ได้ว่าคุณเป็นคนที่ จะเป็นประเภทอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบบ่ได้นะคุณบ่เอาแท้แน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่เสียเวลาและเล่นเกมด้วยนะคะ ประมาณนั้นละนะคะ ฉะนั้นเรามาดูจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นยังไงเนาะอยากรู้เหลือเกิน จุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นยังไงขอดูหน่อยแซความสัมพันธ์คุณเดียวคนไกลไหมคะ ปัญหาน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องความเวลาไม่ตรงกัน เวลาอาจจะไกลกัน หรือกว่าสิได้พ้อกันแต่ละเทียมันก็ยาก อยากชัดเจนนะแต่ไกลกันอยากชัดเจนแต่ มันเป็นอีหยังที่พ้อกันยากอะเพราะว่ากะเวลามันไกลกันหรือกว่าที่ได้พ้อกันได้เที่ยค่าใช้จ่ายก็หลายนู่นนี่นั่นนะคะประมาณนั้น ความสัมพันธ์ที่ไกลกันมันก็เป็นอุปสรรคก็เป็นไปได้นะ Two of Wands ธาตุไฟถ้าคุณดีลกับคนไกลนะอุปสรรค บางทีคนเฮาเวลาไกลกันโดนๆหลายบ่ค่อยได้พ้อกันนะมันก็สิมีปัญหาเนี่ยล่ะค่ะความรักทางไกลอยู่คนละบ้านอยู่คนละหมู่อำเภอคนละต่างจังหวัดติดต่อกันแค่โลกออนไลน์มันบ่ได้พ้อกันจักเที่ยมันก็ยากนะคะประมาณนั้นมาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้อีก แต่นะคะถ้าไปต่อไม่ใช่ว่าความรักจะไม่มีโอกาสชัดเจนนะเขาก็ชัดเจนกับคุณนะแต่อาจจะต้องเหนื่อยบ้างกับไกลกันแค่นั้นแหละค่ะความสัมพันธ์นะ เขาจะเลือกคุณแล้วแหละเขาชัดเจนกับคุณแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าสิเอาบ่สิเอาจังใดสิไปต่อหรือพอส่ำนี่ประมาณนั้นนะ คุณมีสิทธิ์เลือกค่ะคุณจะเลือกไปต่อหรือคุณจะพออันนี้ให้คุณเป็นสิทธิ์เลือกเลยแต่เขาจะชัดเจนแล้วนะถ้าคุณคิดว่า อาจจะไปต่อก็ ต้องถามตัวเองให้ดีก่อนว่าสิเอาบอแบบนี้ประมาณนี้ประมาณนั้นมะเบิ่งต่อค่ะอยากรู้ ไพ่ขึ้นมา Page of Cup เนี่ยอยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกว่าเสน่หายังมีความรู้สึกอยากครอบครองยังมีความรู้สึกว่าอยากชัดเจนนะแต่คุณจะให้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะมาขอต่อค่ะ ถ้าคุณดิวกับเด็กกว่านะคะอันนี้คืออย่าง The World คนเกิดวันเสาร์ได้นะคะคุณดิวกับคนถิ่นแดนไกลหรือตัวคุณเองเป็นคนวันเสาร์ก็ได้นะอุ้ยภาพรอแรมเหลือเกิน หรือคุณเกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ความรักครั้งนี้เป็นรักถิ่นแดนไกลมีเปอร์เซ็นต์สูงนะ รักไกลกันรักต่างประเทศรักต่างจังหวัดนะคะคนเกิดวันเสาร์หรือบางคนก็อยู่ต่างประเทศไปเลยก็ได้นะ อยากได้โอกาสอยากขอโอกาสบางคนก็อายุแตกต่างกันเนาะนะคนหนึ่งนะคะทำงานที่มีความมั่นคงแต่ว่าอาจจะเป็นเด็กก็ได้นิสัยเด็กก็ได้หรืออายุน้อยกว่าก็ได้ได้หมดบางคนก็เป็นวันเสาร์ไปเลยก็ได้นะได้หมดจ้าเรามาดูค่ะความสัมพันธ์ครั้งนี้สิจบกันยังไง Seven of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์ก็มาได้ไกลแล้วเนาะ บ่ต้องรีบค่ะ ความรักครั้งนี้ไม่ต้องรีบค่ะ ถ้าไม่รีบแล้วดีค่ะเห็นไหม ใส่ชีวิตตามไรสไตล์ของคุณเลยจ้ะ เดี๋ยวทุกอย่างดีเอง ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ต้องการทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ปรารถนาแต่ไม่ต้องรีบจ้ะแต่เขาจะชัดเจนกับคุณนั่นแหละอยากได้แหละคุณจะเอาบอเท่านั้นล่ะเขาจะชัดเจนกับคุณเท่าที่เขาทำได้ประมาณนั้นละจ้ะอ่ะในเมื่อเขาชัดเจนกับคุณจะขอคุณแต่งงานจะขอคุณลงหลักปักฐานจะชัดเจนกับคุณแล้วคุณสิให้เขาชัดเจนนะบอมาเบิ่งกันนะคะอยากรู้ สิได้แต่งงานกันบ่ล่ะเว้าง่ายๆไพ่ขึ้นมา Four of Cups แต่คุณเป็นคนที่หาของถูกใจยากนิดนึงเนาะไพ่รอแหลมมากเลย <laughs> Four of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะคุณเป็นคนที่หาของถูกใจยากเลือกยากในจักหน่อยนะคะเขาอยาก support แต่คุณบ่เอาอะประมาณนั้น แล้วจะมีโอกาสไหมรักครั้งนี้ไว้ใจได้นะคะฉะนั้นคุณอยู่ที่คุณเลยสิเอาบอเขาก็จริงจังจริงใจกับคุณนั่นแหละแต่คุณจะเอาไหมล่ะเพราะว่าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่อยากได้นะคะประมาณนั้นนะขอดูอีกหนึ่งใบแล้วหงายจบนะคะว่าคุณสิเอาบอคุณสิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่หรือคุณสิจบนะคะอยากรู้เหลือเกินขอดูอีกหนึ่งใบแล้วหงายเนาะ Page of Wands คือการเริ่มต้นใหม่ของคนไกลแม่หมอเชื่อว่าไพ่ขึ้นมา The Fool มีการเริ่มต้นใหม่กันนะเริ่มต้นที่ไม่ต้องเร่งรีบอ่ะเขาจะชัดเจนนะแต่ไม่ต้องรีบประมาณนั้นไม่ต้องรีบค่ะเริ่มต้นแบบไม่ต้องรีบชัดเจนให้สถานะให้ความรักกับคุณเลือกคุณเป็นตัวจริงนะอยาก support อยากดูแลจะให้สถานะแต่คุณจะเอาไหมเนี่ยตัวเขาเองกำลังจะเริ่มทำอะไรสักอย่างให้ชัดเจนนะคะถ้าคุณเป็นคนที่คบกันมาแล้วแต่ไม่ได้สถานะสักทีแต่คุณไม่ต้องกลัวว่าจะบ่ได้จ้าเขาจะเลือกคุณแน่นอน confirm จ้ะจะให้คุณเป็นตัวจริงแล้วถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากได้ก็บอกไปตรงๆเลยจ้ะประมาณนั้นนะคะขออีกหนึ่งใบแล้วก็หงายจบนะจ๊ะไพ่ขึ้น The ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะอุ้ย The Sun อุ้ยมีโอกาสนะที่คุณสองคนจะได้ไปต่อและรักกันแบบลงคู่อะเห็นไหมไพ่ขึ้นดีมากเลยอะฉะนั้นไพ่ The Sun มาใบสุดท้ายไพ่สำรับนี้แม่หมอเพิ่งจะมาดูครั้งแรกอาจอ่านติดติดขัดขัดกับยาวากันเด้อนะจ๊ะไพ่ The Sun ขึ้นมาใบสุดท้ายบ่งบอกคุณเป็นคู่กันนะเขาจะชัดเจนจะขอคุณแต่งงานเห็นไหมคู่กันแล้วก็บ่แคล้วกันอีหลีจ้ะฉะนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกว่าบ่แมนกับ move on ค่ะถ้าไม่ใช่ก็บ่ต้องเอาค่ะแต่เขาจะชัดเจนเขาจะขอคุณแต่งงานคุณจะแต่งบ่แต่งบ่รู้อะแต่ไพ่ในชุดแต่งงานเห็นบ่นี่เลือกคุณแล้วอ่ะชัดเจนกับคุณแล้วอ่ะคุณบ่เอาก็บอกเขาตรงๆนะจ๊ะนี่คือความรักความสัมพันธ์ของคุณนะเขาจะชัดเจนกับคุณนะคะคนที่คุณรู้จักเป็นคนรักเก่าได้เพราะคุณรวยนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆคนรวยเฮ็ดจังใดก็บ่น่าเกลียดนะจ๊ะประมาณนั้นอย่าอินหลายเด้อแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงแล้วนะคะแล้วก็ไพ่อาจจะล่อแหลม <laughs> แน่จักหน่อยสำหรับนี้เพราะว่ากด YouTube ตอนนี้ก็ต้องระแวดระวังนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าอย่าอินหลาย คุณจะได้แต่งงานแท้นะคะ คนที่คบอยู่ คนที่คุย คนที่กำลังจะให้สถานะคุณนะ และกะอย่าอินหลาย อย่าทึกทักเป็นของเจ้าของ อาจจะเป็นของคุณหรือว่าเป็นก็ได้นะคะ แนวโน้มมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ผู้ใดสนใจหยังก็ทักมาแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเลยค่ะ โชคดีเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ